เลขหนึ่งสะกดได้ว่า หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอกหนึ่งนักเรียนสะกดเองสิคะ ใช่แล้วค่ะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
One.
ถัดจากเลขหนึ่งแล้วเลขใดคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เลขสองนั่นเอง แล้วเลขสองสะกดได้ว่า สอ อ งอสองนักเรียนสะกดเองสิคะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Two.
เอ๊ถัดจากเลขสองแล้วเลขใดนะ ใช่แล้วค่ะ เลขสามแล้วเลขสามสะกดได้ว่า สอ อามอสามนักเรียนลองสะกดเองสิคะ แล้วอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Three.
ถัดจากเลขสามแล้วเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เลขสี่แล้วเลขสี่สะกดได้ว่า สอ อี สี ไม้เอกสี่นักเรียนสะกดสิคะ แล้วอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Four.
เอ๊ถัดจากเลขสี่แล้วเลขใดนะ ใช่แล้วค่ะ เลขห้านั่นเอง แล้วเลขห้าสะกดได้อย่างไรคะ หอ อา หา ไม้โทห้านักเรียนสะกดสิคะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Five.
แล้วถัดจากเลขห้าเลขใดนะ ใช่แล้วค่ะ เลขหกนั่นเอง แล้วเลขหกสะกดได้ว่า หอ กอหกนักเรียนสะกดสิคะ แล้วอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
6.
แล้วถัดจากเลข 6 เลขใดนะ ใช่แล้วค่ะ เลข 7 นั่นเอง แล้วเลข 7 สะกดได้ว่า A จอ ไม้ไต่คูดอ 7 นักเรียนสะกดสิคะ แล้วอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
7.
แล้วถัดจากเลข 7 ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 8 นั่นเอง แล้วเลข 8 สะกดได้ว่า แอ ปอ ดอ 8 นักเรียนสะกดสิคะ แล้วอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
8.
แล้วเลขที่ถัดจากเลข 8 ไป เลขใดคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เลข 9 นั่นเอง แล้วเลข 9 สะกดได้ว่า A ก อา เกา ไม้โท 9 นักเรียนสะกดสิคะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
9.
ถัดจากเลข 9 เลขใดคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เลข 10 นั่นเอง เลข 10 นี้มีเลขอะไรบ้างคะ มีเลข 1 กับเลข 0 รวมกันเป็นเลข 10 แล้วเลข 10 สะกดได้ว่า สอ อิ บอ 10 นักเรียนสะกดสิคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าเมื่อกี้เราอ่านออกเสียงคำว่าสอ สอเสือหรือสอศาลาคะ ใช่แล้วค่ะ สอเสือนะคะ